ยางรองหัวโช๊คนะครับ ตัวซ้ายก็ตัวใหม่ ตัวขวาตัวเก่านะครับ นี่ดูจากความสูงความการสึกหรอ ดูความเว้า ดูยอดแหลม อันนี้พี่ก็ดูอีกด้านหนึ่ง ซ้ายตัวใหม่นะครับ ขวาตัวเก่า ครับ ข้างในแทบไม่ค่อยสึกอะไรทั้งสองตัว แต่มันจะสึกช่วงตรงนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับโช๊ค สปริง silver นะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็ตัวโช๊คไม่ได้เยิ้มนะครับ เป็นโซเน็กที่ฉีดไปเมื่อกี้ ตัวโช๊คตัวนี้เป็นของคายภา XLG นะครับ ซึ่งจะหนืดกว่า standard ประมาณ 10-15% นะครับ เนี่ยดูเบ้าโช๊ค จากด้านในนะครับ มุมมองข้างใน นี้ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวไอ้นี่ด้วยลูกหมากกันโคลง ซึ่ง ทำไมต้องเปลี่ยนเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กแล้วนะครับ ฉีก จะระบีแห้งข้างใน ฝั่งนี้ก็ตาย ตัวนี้ผมใช้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครั้งก่อนนี่ประมาณใช้มา4 ปี 5 ปีแล้วนะครับ สภาพ เป็นแบบที่ว่า ถึงเวลาเปลี่ยนทีหนึ่ง ครับยี่ห้อ อะไรบูม นี่ก็ซื้อมาคู่หนึ่ง600 บาทนะครับ นี่ลูกหมากกันโคลงตัว City 03 มันจะเป็นแบบนี้ หันด้านหนึ่ง45 องศา แบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นตัว ZX มันจะหันไปด้านเดียวกัน นี่ครับสวมเข้าไปแล้ว เดี๋ยวถอดให้ดูของเดิมนะครับ ในของเดิมสภาพ ดูน็อตนี่ครับเสมอกันเลย ตรงนี้ก็มน เนี่ยครับของใหม่ สังเกตน็อต มันจะเว้าจมลงไปอีก ขอบนี้จะสูง สูงกว่าตัวเก่า นี่ของใหม่ ครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ ใส่ไปแล้ว ถ่ายทุลักทุเลหน่อยทำคนเดียวถ่ายไปด้วย วันนี้ ครับต่อด้วยเหล็กกันโคลง คลิปเดียวกันเลยสองอย่าง ครับผม เทียบระหว่างตัวเก่าตัวใหม่ ครับ นี่นะครับตัวใหม่ตัวเก่านะครับ ตัวนี้คือขวา เมื่อกี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งเป็นซ้ายมาหันคนละด้าน ทีนี้หันด้านเดียวกันละ ครับ ตัวนี้แบบฉีก น้ำมันหมดเลยนะครับ ครับผม เห็นไหมครับ น้ำมันหมด เพราะยางมันฉีกยางหุ้มน้ำมันฉีกปุ๊บน้ำมันหมด แล้วก็สึก ครับเวลาเราใส่ที่รถจะเป็นแนวนี้นะครับ นี่หัวโช๊ค แล้วก็อันนี้หันแบบนี้ออก เดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีกที เนี่ยครับใส่แบบนี้ นี่ก็ใส่ออกข้างนอกครับ ครับใส่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมากวดให้แน่น ผมจะใช้แม่แรงยกรถติดรถมาตัวหนึ่ง จระเข้ เอาไว้ยกรถตัวหนึ่งครับผม ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตเบอร์17นะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไป แล้วก็จะใช้คู่กับหกเหลี่ยม ยี่ห้อนี้ไอ้ลูกหมากกันโคลงยี่ห้อนี้ใช้หกเหลี่ยมเบอร์5นะครับ5 มิล นะครับเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ล็อกไว้ ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปข้างหนึ่ง เช็คน็อต2ตัวกวดขันแน่น ตัวนี้คอม้า ขันแน่นดีแล้ว ครับ ทีนี้หัวโชค เดี๋ยวเราจะเอาล้อลงพื้นนะครับใส่ล้อก่อนลงพื้นให้หัวโชคมัน ดันขึ้นไปเข้าทางเข้าที่นะครับ ครับพอรถลงมาแล้ว ความสูงประมาณนี้2 นิ้วสอด หัวโชค หัวโชคยังฟรีอยู่ไขเข้าขันเข้ากวดเข้าไปอีกหน่อย เป็นอันว่าจบนะครับผม อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเดี๋ยวผมขอทำอีกข้างหนึ่งให้เสร็จก่อนนะครับ